สวัสดีค่ะ ผึ้งนิสสันนะคะ จากโชว์รูมนิสสัน เอส เค ชัวร์ค่ะ วันนี้นะคะผึ้งมาพร้อมกับรถ Nissan Almera นะคะ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสีเทาคันนี้นะคะ ก็มีค่าสีเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับสีเทาค่ะ คันนี้นะคะเตรียมส่งมอบนะคะให้กับลูกค้าของผึ้งเองนะคะ ลูกค้าชื่อพี่วัฒนานะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็พี่วัฒนานะคะก็จัดไฟแนนซ์นะคะ วันเดียวผ่านค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่วัฒนานะคะ ก็ได้รับรถสวยๆคันนี้ทันวันเกิดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาไปชมกันนะคะ ว่ารถคันนี้เพิ่งแถมอะไรให้พี่วัฒนาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่วัฒนาเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่งแถมนี่ให้เลยค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นรุ่น IDEO Speed นะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งที่ดูลงตัวและดูสวยงามและดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถค่ะ แบบนี้เลยทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นแบบ V-Motion เป็นอ่ามีโครเมียมตัดแบบนี้นะคะทำให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับรุ่น วี แอล นะคะ ก็ มาพร้อมกับระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ และมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะให้ด้วยค่ะ ก็จะทำงานร่วมกับกล้องที่หน้ากระจกตรงนี้นะคะ และไฟรุ่นนี้นะคะ รุ่น วี แอล นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ รุ่น วี แอล นะคะ จะมาพร้อมกับระบบ Blind Spot Warning นะคะ เตือนจุดอับสายตาค่ะ และยังมาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะคะ คันนี้นะคะผึ้งก็แถมฟิล์มให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาฟิล์มแบบไหน คันนี้พี่วัฒนาให้ผึ้งนะคะ ติดตั้ง เป็นแม็กลมดำแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ดูทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตและก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ คันนี้ก็ติดให้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถค่ะทำให้รถดูโดดเด่นและดูสวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังก็เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ค่ะ ใช้แม็กของโรงงานเลยนะคะนำไปพ่นค่ะ มาที่ไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะกรอบเป็นกรอบเอ่อสีดำนะคะ รมดำค่ะ ก็มองเห็นชัดเจนนะคะ และดูสวยงามมากๆค่ะ สเกิร์ตรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำเงาตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ เป็นแบบแนบค่ะทำให้รถดูสปอร์ตมากๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังรุ่นรุ่น วี แอล นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยเป็นรุ่น วี แอล ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตด้านหลังกันบ้างค่ะ สเกิร์ตด้านหลังชุดนี้นะคะของ IDEO Speed เนี่ยก็จะมาพร้อมกับท่อหลอกสามท่อเป็นท่อสเตนเลสแบบนี้นะคะ diffuser เป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ ดูสวยงามและดูลงตัวมากๆค่ะ ซ้ายขวานะคะก็จะมีไฟทับทิมตรงนี้นะคะทำให้มองเห็นชัดเจนค่ะ เวลาเราขับกลางคืนเนี่ยก็ทำให้มองเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ลูกค้าปลอดภัยมากๆค่ะ สวยงามมากนะคะ กับชุดแต่งชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะกับรุ่น วี แอล นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบใหม่แบบนี้นะคะ กุญแจรีโมทรุ่นนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถได้จากกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ คันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น วี แอล ค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ รุ่นนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นสีหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีฟ้าแบบนี้นะคะ ชุด Stylish Package นะคะ ก็จะเป็นสีเงินตัดด้วยตัวหนังสือ Almera เป็นลาย Kevlar แบบนี้นะคะทำให้ดูสปอร์ตมากๆค่ะ รุ่นนี้จะแถมเฉพาะรุ่น วี แอล นะคะ นี่เลยค่ะ มือจับนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงกระจกที่ปรับกระจกนะคะ ก็จะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสีเงินค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รุ่นนี้ค่ะก็สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้จากตรงนี้ค่ะ สามารถปรับวิทยุนะคะ เพิ่มเลือกสถานีได้ปรับลดเสียงเพิ่มเสียงได้ค่ะ และรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถ Nissan Almera ของเราค่ะ และด้านในนะคะจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะลูกค้านะคะสามารถเลือกการใช้งานได้จากตำแหน่งตรงนี้นะคะ มีเมนูภาษาไทยค่ะ และใช้งานง่ายมากๆค่ะ นี่เลย เครื่องเสียงรุ่นนี้จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ สามารถดูกล้องนะคะ ได้จากตำแหน่งตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แค่เรากด Camera นะคะ ก็จะขึ้นมาเลย แบบนี้นะคะ สามารถกดดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น Air Auto นะคะ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิการใช้งานได้ค่ะ ให้เราเลือกได้ตั้งแต่ สิบแปด องศา ถึง สามสิบสอง องศานะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ และยังมาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทค่ะ แบบนี้เลย คอนโซลเกียร์ก็จะเป็นสีดำเป็น No Black นะคะ ตัดด้วยสีเงินค่ะทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ จะมีเฉพาะรุ่น V กับรุ่น วี แอล นะคะ จะได้คอนโซลแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้ผึ้งก็แถมเป็นกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับภายในรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะเทคโนโลยีนะคะ ไม่สะสมความร้อนค่ะ โคเอโมเดเล่นะคะ รุ่นนี้ค่ะ เบาะสวยงามมากๆนะคะ เป็นลายสีเทาแบบนี้นะคะ นี่ก็สามารถปรับเบาะได้จากตำแหน่งตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้เลยค่ะ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กับระบบนี้ค่ะ ระบบ เอส โอ เอส นะคะ Nissan Connect Services นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรถ Eco Car นะคะ เป็นคันแรกค่ะ ที่ติดตั้งระบบนี้มาให้นะคะ สามารถนะคะลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เมื่อถึงโรงทำงานนะคะ ระบบตรงนี้นะคะ จะโทรติดต่อ call center ให้นะคะ ก็จะมีทีมทีมหน่วยงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเราเบื้องต้นได้ค่ะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมที่แผงประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ แผงประตูด้านหลังเนี่ยก็ยังติดตั้งชุด Stylish Package ให้ด้วยเช่นเดียวเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ สีเงินนะคะ ตัดด้วยสีฟ้าแบบนี้ค่ะ และด้านหลังก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มือจับเป็นสีเงินโครเมียมค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ แบบนี้เลย ภายในห้องโดยสารตอนหลังก็นั่งสบายมากๆนะคะ คนตัวใหญ่ๆ คนตัวสูงๆเนี่ยสามารถนั่งได้นะคะ และไม่อึดอัดนะคะ นี่เลย และผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ยังสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้จากตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะหกลูกนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Nissan Almera รุ่น วี แอล ของเราค่ะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษด้วย และยังมีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะจ่ายเงินดาวน์แพงนะคะ ก็เลือกโปรโมชั่นนี้ได้ค่ะ ตอนนี้นิสสันลีสซิ่งของเรานะคะ จัดผ่านง่ายมากๆเลยนะคะ อนุมัติง่ายมากค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อพึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยรายละเอียดกับพึ่งก็ได้ค่ะ พึ่งยินดีให้คำปรึกษานะคะ และสามารถส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ เรามีไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดวิ่งไปนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถสอบถามพึ่งได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ พึ่งขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ